ครับผม กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องยูทูบบุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีประจำช่วงเช้าๆครับ เสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ มื้อสิ้นเดือนพอดีครับผม มื้อนี้ทางเฮาก็สิมาเปิดแบ่งงัวแม่ลูกครับ มีอยู่สี่โคมสี่คู่นำกันนะครับผม ลูกผู้สอง ลูกเมียสองนะครับ มักโคมใดสนใจโคมใด เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดในคลิปไปพร้อมๆกันครับผม เดี๋ยวเริ่มจากโคมแรกครับ แม่ลูกผู้นะครับ แม่ลูกผู้ นี่ครับ งัวลูกแรกลูกสองประมาณนี้ครับ ส่วนสูง 130 นะครับ เครื่องเพชรดำครับ แม่ นี่ครับ แดงโบดอย่างดีครับผม สดๆเลยครับ ไทยกลางเฮานะครับผม โคมนี่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทเท่านั้นครับ พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตรแรก เก็บเงินกันหน้าคอกทุกบาทครับ บ่ได้ขอมัดจำก่อนแม้แต่บาทเดียวดอกครับผม มาสมัครนำกันครับ เปิดคอกเปิดรักขารับอยู่หน้าคอกได้เลยครับผม นี่เบิ่ง แดงงามครับผม ทรงลูกงามครับ งัวแม่นี่ทรงลูกงาม นั่นลูกชายกำลังเล่มอยู่ข้างหลังนะครับ 14,500 บาทเท่านั้นครับ ชุดที่สองนะครับ สิเป็นชุดสี่โตนะครับ แม่ลูกเมียนะครับ งัวคอกเดียวกัน ลูกสาวก็สิอายุประมาณซ้ำๆกันครับ ผมบ่อยากแยกนะครับผม มาซื้อมานำกัน คันแยกมันสิเป็นราคาแพงขึ้นไปนะครับผม คันซื้อยกไปก็สิเป็นงัวราคาถืกครับ นี่ครับ แม่เพิ่นตัวแรกนะครับ ส่วนสูงแม่นี่อยู่ 135 138 ครับผม นี่สูงไงนะครับ สูงยาวดี ถ้าได้อ้างปานใดนะครับ งัวลูกแรกลูกสองประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะให้เบิ่งลูกเพิ่นนะครับ ลูกแล่นมาหากินเนี่ย ดีครับ ลูกเพิ่น นี่ครับ เอาลูกไปหาแม่ครับ เดี๋ยวลูก นะ หาแม่ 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 นี่ไล่ไปหาแม่ให้เบิ่งนะครับผม ไล่ไปหาแม่ให้เบิ่ง นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ลูกเพิ่นนะครับ อันนี้ นี่ตัวขึ้นเขาอยู่นี่เป็นลูกแม่ควายไล่นะครับ แดงแดงเพราะมันกันนะครับผม อายุประมาณเดียวกันนะครับเลย นี่ครับ แม่สอง อันนี้งัวลูกแรกนะครับผม ติดจ้อยซื่อๆนะครับ งัวลูกแรกส่วนสูงอยู่ 130 พอดีครับผมนี่ ลูกสาวกับตัวแดงๆนี่นะครับ นี่ตัวนี้ครับผม เบิ่งครับ ทรงลูกแดงดีแฮงครับ งัวแม่ควายไล่นะ เครื่องเพชรดำนะครับ เบิ่งครับ นี่ลูกสาวเพิ่น หาแม่ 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 ส่วนตัวนี้กับลูกแม่แดงเขาบีบังหันนะครับ ชุดสี่โตครับผม เอาไปในราคา 26,500 บาทนะครับ 26,500 บาทครับผม นี่สี่โตนี่นะครับ เป็นตัวแม่ทั้งเบิดนะครับผม เป็นตัวแม่ทั้งเบิด งัวลูกแรกลูกสองครับ สดๆเลยนะครับ หนานี่อาจจะติดจ้อยแน่นะครับ งัวหนานี่อาจจะติดจ้อยแน่ 26,500 บาทครับ หรือท่านใดอยากยกไปครับผม อยากยกไปนะครับงัวหกตัวครับ ชุดที่สองกับชุดแรกนี่ครับผมกับแม่ลูกผู้นี่นะครับ ชุดแดงนำกันเหมิดผมเอานำในราคา 38,000 บาทนะครับผม งัวหกตัวนะครับ ตัวแม่ห้าตัวผู้หนึ่ง 38,000 บาทเท่านั้นครับผม ถือโคมละ 12 น้อยๆนะครับ คุ้มสุดคุ้มครับผม งัวไทยกลางนะครับ ถือโคมละ 12,000 น้อยๆครับผม ก่อนนี้ยกไปเท่านั้นนะครับ บ่แม่นว่าเอาโคมเดียวเราสิต่อได้ 12 น้อยๆบ่ได้นะครับ อันนี้บอกกันตรงๆนะครับผม อันนี้เป็นราคายกไปนะครับ งัวหกตัวครับ ไปตั้งคอกตั้งฝูงใหม่ได้เลยครับผม 38,000 บาทเท่านั้นครับ งัวหกตัว สุดท้ายครับ เป็นแม่ลูกผู้ครับ งัวลูกสองลูกสามประมาณนี้ครับผม ทรงรวมงาม นี่ลูกไส้ครับ นวลๆนี่ เบิ่งครับ เนื้อหนังดีนะครับ ทรงลูกงาม งัวแม่ขาวนี่ นะครับ ไหนลูก หาแม่ก่อน นี่ครับ ส่วนสูงแม่อายุ 128 นะครับผม 128 เบิ่งครับ เนื้อหนังดีครับ งัวแม่นี่เนื้อหนังดีอยู่ โคมนี่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทครับ นั่นลูกไส้นะครับ มาโคมใดสนใจโคมใดโทรมานะครับ 0843211599 ครับผม คือใครอยากมาเบิ่งตัวจริงครับ อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลบ้านก็มาเบิ่งได้นะครับผม พิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดู่ใหญ่ ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม ไกลไกลอย่างไรโทรมาบอกมาจากันได้นะครับ โทรมาบอกมาจากันได้ อันบ่ไกลกันหนาเกียรติเฮาก็บ่ได้เก็บเพิ่มหรอกครับเงิน ยืนราคาให้นะครับ 200 กิโลเมตรแรกนี่ฟรีนะครับผม อันเกินนั่นไป 250 โลบวกนี่เฮาได้ขอค่าน้ำมันเพิ่มนะครับ นี่ครับ มักร้อยใดสนใจแบบใดนะครับ แม่ลูกผู้แม่ลูกเมียมีให้เลือกหมดครับผม เป็นไทยกลางทั้งหมดนะครับ ซื้อยกไปแฮงถืกครับผม ซื้อค้อน 12 กว่าปานว่าไทยกี่ครับ บอกเลย หาได้ราคานี้ หาได้ต่ำกว่านี้เชิญครับ เฮาประกันตำหนิให้ ขาทกขาถอนนะครับ กระดูกสวงสุดดวงนะครับผม เฮาประกันตำหนิให้ ไกลๆมาได้ก็ไปเก็บเงินกันหน้าคอกนะครับ บ่ได้ขอมัดจำจากพ่อพี่น้องก้อนแม้แต่บาทเดียวครับผม ซื้อด้วยความสบายใจครับ ซื้อจากฟาร์มเฮามีบริการขนส่งให้ฮอดคอกฮอดหม่องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาฝากให้ส่ำนี้ครับผม มักร้อยใดนะครับ มักแม่ลูกผู้แม่ลูกเมียอยากได้ยกนะครับ ก็โทรมาครับ 0843211599 สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม กราบสวัสดีครับ